นี่ครับผมนึ่งปลาตัวงามมาโอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง ขายทนทน
ได้สองโถ ไหม
เคลียร์บังไอ้อะไรมันต้อง
อะไร
คีบคีบมันต้อง
เนี่ยรออันนี้อยู่ รออันนี้
โอ้น่ากินมากเลยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยวันนี้นะครับผมนึ่งปลาเนาะ น้ำพริก ลวกผักโอ้โห นี่พี่น้อง แซ่บๆนำกันครับ โอเคครับไปเดี๋ยวกินข้าว ด้วยกันครับผม
แล้วแม่อุ่นมันเนี่ยก่อน
อืม น้ำพริกสุดยอดเลย
เดี๋ยวแกงอันนี้ก่อน
อืมปลาตัวงามเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง อืม
เอาห้าเก้า
อืม
ห้าบาท
ข้าวเหนียวโอ้แจ่วสุดยอดเลยครับแจ่วพริกสดเลยเนี่ย
เอา
มาแล้วครับผม เป็นข้าวเมนูมื้อเย็นด้วยกันเนาะ แจ่ว สุดยอดนะ นี่แกงมะรุมด้วย
แกงส้ม
แกงส้มผักรวม เจริญอาหารเลยนะ ต้องเขาบางไงนะ กินปลามันเนาะ นี่ นี่สุดยอดเลยครับผม อืม อืม สอง อืม กินกับพี่แหลมสองคนเนี่ยเนาะ อืม อืม
ต้องกินแล้ว
อืม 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 มาครับมามามา อืม อืม กำลังแซ่บๆครับผมมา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 ครับผมเชิญเชิญเชิญครับอืม เชิญครับเชิญเชิญเชิญ อืม ครับ กำลังปั้นข้าวแซ่บๆอืม ฮะโอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ